น้ำเงินปั๊บของ Hard Race ชัดเจนนะดูรู้เลยนะส่วนหน้ากำลังใส่อยู่นะครับตอนนี้
ลงแล้วมันอยู่ปุ๊บไหนนะลงแล้วมันรับเลยนะปุ๊บปุ๊บไหนนะ
อยู่แบบ อยู่แบบ
ลงปุ๊บนี่เร็วนะ
โอ้โห โอ้ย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  สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับกับเฟรม PLF นะครับผมวันนี้เรามาเพิ่ม performance อีกแล้วนะครับ ให้กับรถลูกค้าเป็นโมเดล 3 performance นะครับผมตัวเก่าตัว Legacy ลูกค้าคนนี้ต้องการการขับที่นุ่มนวลแล้วก็ต้องเอาอยู่ด้วยนะครับซึ่งคันนี้ลูกค้าใส่ไปแต่แรกแล้วคือ RSR Base I นะครับลูกค้าคันนี้ไม่ได้ใส่ที่เราหรอกแต่ว่ามาปรับตั้งใหม่ที่เรานะแล้วก็ ตอนนี้มาเริ่มเติมของนะครับผมก็แรกรอบที่แล้วที่มาเติมก็คือเติมตัวปรับ camber หลังเพราะว่า camber หลังเนี่ยพอมัน โหลดลงมาเนาะมันก็จะค่อนข้างล้มนะครับมันปรับไม่ได้คือต้องบอกอย่างหนึ่งว่า Tesla มีข้อเสียอย่างหนึ่งคือมันไม่สามารถปรับมุม camber ได้ทั้งหน้าทั้งหลังเลยนะครับปรับได้แค่ toe อย่างเดียวเพราะนั้นปรับ toe ได้ดีแล้ว camber ก็ยังมีปัญหาอยู่รถผมก็เป็นครับไม่ใช่เป็นเดี๋ยวผมก็ต้องใส่เหมือนกันเนาะแต่คันนี้คือนำร่องไปแล้วก็คือใส่ไปก่อนแล้วใส่ปรับ camber ตอนนี้ค่าออกมาสวยงามมากบอกเลยว่าหลังจากที่ตั้งศูนย์มาค่าโคตรสวยงามแล้วก็ขับดีมาก ทีเจ้าของต้องการเพิ่มของก็คือ ต้องการเพิ่มกันโคลงให้แน่นขึ้นคือเขาต้องการการที่เปลี่ยนเร็วๆเนาะไม่อยากให้มีการโคลงรถเลยนะฮะก็เลยทำการมาทำการใส่ตัวกันโคลงของเรานะครับเป็น Hard Race นะครับทั้งหน้าและหลังนะครับผมเดี๋ยวไปดูกันครับ อันนี้คือ กันโคลงเดิมนะครับ sway bar เดิม ของ Tesla ครับเดี๋ยวเราดูจากรูปถ่ายแล้วกันนะว่ามันต่างกัน จริงไซส์มันต่างกันเห็นชัดเจนพอควรนะครับผมอันนี้กันโคลงหลังนะครับเมื่อกี้หน้า แล้วก็อันนี้ลูกหมากกันโคลงอันยาวเป็นหน้านะครับอันเล็กเป็นหลังนะครับผมเปลี่ยนทั้งเซตนะครับเจ้านี้ ดูได้เลยครับ หลังใส่เสร็จแล้วนะครับตอนนี้ ใส่เรียบร้อยนะครับ กันโคลงนะครับ น้ำเงินปั๊บของ Hard Race ชัดเจนนะดูรู้เลยนะส่วนหน้ากำลังใส่อยู่นะครับตอนนี้ กำลังปรับตั้งตัวลูกหมากโคลงนะครับให้มัน match กับตัวรถนะครับ คันนี้ไม่ค่อยได้โหลดนะก็เลยไม่จำเป็นที่จะต้อง ปรับอะไรเยอะมากขนาดนั้นนะครับผมเพราะว่า โจทย์คันนี้ก็คือลูกค้าต้องการสูงเกือบเกือบเท่าเดิมนะครับเพราะว่าเขา ผ่านอะไรเยอะผ่าน ขึ้นตึกอะไรเยอะนะฮะ เดี๋ยวรอไปลองขับกันดูนะครับว่าเป็นยังไงครับผม3 Performance ใส่ Hard Race อีกหนึ่งจุดที่ลืมไม่ได้ครับลืมไปว่าคันนี้ใส่ไปแล้วครับตัวนี้ตัวปรับ camber หลังนะครับ มา Hard Race เหมือนกันนะครับเพราะเนื่องจากคันนี้ใส่ตัว strut RSR Base I นะครับผมเพราะฉะนั้น camber มันค่อนข้างลบเยอะนะฮะก็เลยใส่ตัวนี้ไปก่อนนะครับใส่ตัวปรับ camber ก่อนแล้วตอนนี้เพิ่มมาเติมของเพิ่มนะครับเป็น sway bar หน้าหลังนะครับ โอเคครับตอนนี้ทำการใส่เสร็จเรียบร้อยนะครับ sway bar หน้าหลังนะครับเดี๋ยวไปลอง ขับไม่ใช่สิผมจะเป็นคนนั่งบ้างคราวนี้ให้ช่างที่ใส่เป็นคนขับเองนะครับแล้วดูว่าขับแล้วเป็นยังไงอยู่แค่ไหนหนึบแค่ไหนเดี๋ยวเจ้าของไปด้วยได้รู้กันไปเลยว่าผ่านไม่ผ่าน work ไม่ work ไปดูกันครับ
เมื่อกี้ลองตรงนี้ด้วยนะลงถ้าลงเดี๋ยวดูจังหวะลงนะมันจะปุ๊บลงไปอยู่ เนี่ยเห็นนะ
นี่
ลงปุ๊บอยู่
โอ้โห
อืม
นี่
เห็นไหม
อ่ะ
ตรงนี้สูงหน่อยตรงนี้สูงไปหน่อย <laughs> นี้สูงไปหน่อย
ไม่โอเคนะอันนี้คือบอกเลยว่า
คือลงแล้วมันอยู่ปุ๊บไหนนะลงแล้วมันรับเลยนะปุ๊บปุ๊บไหนนะ
อยู่แบบ อยู่แบบ
ลงปุ๊บนี่เร็วนะ รอเขาแพง
เราแพ้ <laughs> โอ้แรงแรงนี่แหละ
รอเขาแพงพอก่อน
นี่ลองขับเลยนะนี่ลองขับแบบว่า
ใช่อันนี้ลองให้เจ้าของรถอยู่เฉยๆว่า
อ่ะ
เนี่ยเจ้าของนั่งอยู่ข้างหลังนะฮะลองกันดูว่า
ลองให้ดู
เจ้าของจะอ้วกไหมนะ <laughs> นี่ใส่หลังใส่ hard rest เสร็จนะครับใส่ sway bar hard rest หน้าหลังนะครับเดี๋ยวลองรูดทางกาแฟอีกทีดิ
รถมันเยอะเลย
โอ้คันรูดหน้าช้า เมื่อกี้รูดเป็นรอบแรกรูดขามาไม่รู้สึกว่าผ่านทางรถไฟเลยงงมากเลย รูดอีกทีหนึ่งฟืบ เฮ้ย
ฝั่งนี้ลึกกว่า
ฝั่งนี้ลึกกว่าแต่มันเนียนนะ เนี่ยเดี๋ยวจริงๆเรื่อง sway bar มันช่วยเรื่องเกี่ยวกับการทรงตัวนะโครงซ้ายโครงขวาเนาะแต่เรื่องเก็บรายละเอียดมันคือ RSR แหละ แต่นี้เราใส่แล้วมานั่งปรับตั้งใหม่นะครับก็เลย ต้องวิจัยนิดนึงเนาะ เดี๋ยวจะลองเหวี่ยงใช่ไหม
เดี๋ยวต้องพี่รัดเข็มขัดก่อนก็ได้นะ
เจ้าของอะไรครับเลยครับเจ้าของรถครับ
ทำไมอ่ะทำไมต้องงานแน่
เดี๋ยวจะเหวี่ยงครับ
จะลองให้เบาๆไม่แรงเท่าไหร่
เดี๋ยวจะลองเหวี่ยงครับ นะอันนี้เรา test ผมไม่ขับเองนะฮะให้ช่างขับแล้วตอนนี้ ผมทำหน้าที่ถ่ายวิดีโอแทนนะไปครับเหวี่ยงครับโอ้โหมาแล้ว มาแล้วนี่ครับ โอ้โห โอ้ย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  โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอเค
พี่
เฮ้ยโคตรดีอ่ะ
พี่ยังรัดไม่เสร็จเลย
ยังไม่ได้ร้านเลย
โอเค
เจ้าของเราจะไม่รักเข็มขัดเลยนะฮะโดนไปแล้วเรียบร้อยหนึ่งดอก
เฮ้ยเออดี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 อยู่
เฮ้ยดีนะดีจริงนะ
เดี๋ยวลองให้
ใช่ใช่ใช่
ดีอ่ะไม่น่าเชื่อว่าเฮ้ยมันอยู่อ่ะเฮ้ย sway bar ช่วยได้ขนาดนี้เลยจริง
เดี๋ยวลองตรงข้างหน้าก่อนเมื่อกี้พี่เองไม่นี่ไง
ๆไล่เข็มขัดอีกทีก่อนครับ
พี่รัดก่อน
เจ้าของไล่เข็มขัดนะฮะ <laughs> เดี๋ยวจะลองเล่นของจริงละ
ไม่อยู่อ่ะ
นะอยู่เนาะ
ใช่ใช่
อยู่ไม่น่าเชื่อ
เผื่อพี่เอเปลี่ยนเลนหรือว่าเจอสมมติว่ามีหมาตัดหน้า
แป๊บเหี้ยโอ้โห
ใช่
โอ้ยโอ้ย
เนี่ยอยู่แบบดึงตึกเลยอ่ะ
ดึงแบบดึงกลับคืนรถนิ่งเลยนะ
คนนั่ง
แล้วอยู่กับที่ด้วยนะ
เลยไม่ค่อย
แล้วคือแบบไม่มีอาการที่จะออกข้างออกอะไรไม่มีเลย
จัดการเร็ว
เนี่ย
ไม่มีจริงๆอ่ะ
ใช่
เฮ้ย
เนี่ยแหละเนี่ยแหละที่อยากได้
นี่คือสิ่งที่ต้องการใช่ไหม
จับลงล็อก ใช่จับลงล็อกอย่างเงี้ยมันต้องแบบเข้าแล้วจับลงล็อกเลยอ่ะ
เนี่ยคือแบบ คือตอนนี้
นี่เร็วนะนี่100
Amazing มาก เจีย100โอ้โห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 
คือเวลาเรากลับปุ๊บรถมันกลับมาอยู่เหมือนเดิมตรงเหมือนเดิม
ใช่ เฮ้ยแต่แบบ Amazing อันนี้ Amazing อันนี้คือแบบเฮ้ยอยู่อย่างน่าตกใจ
ใช่อยู่จริง
ไม่มีอาการแบบรถส่ายแบบ
อ่า
ไม่มีเลยอ่ะ
ซึ่งก่อนหน้านี้มันจะส่าย
เออไม่มีจริง
เวลายกอย่างเงี้ยส่ายแบบส่ายแบบเห็นเลยว่าส่าย
ๆใช่คืออันนี้คือแบบนิ่งแบบนิ่งแบบ นิ่งแบบตกใจอ่ะ
หยุดเลยอ่ะคือแบบ
เออ
หยุด
ดึงกลับปั๊บหยุดปุ๊บคือเหมือนใจสั่งเหมือน
เออสั่ง
ตามมือสั่งอ่ะคือ
สั่งได้เลยอะ
ยังไงก็จัดเลยอ่ะเออ เฮ้ยเจ๋ง
Yes!
เอาละกูโดนป้ายยาอีกแล้วกู
หยุดสั่งได้จริงอันนี้หยุดสั่งได้
ถ้าเกิดพี่ไปตั้งศูนย์ก็อย่าลืมเอาค่าศูนย์ให้ดูเหมือนเดิมด้วย
ได้ได้
<laughs> เป็นโปรเจกต์ร่วมอันนี้ <laughs> โปรเจกต์ test นะครับ test hard race นะครับอันนี้หลังใส่โอ้โหเฮ้ย ตอนแรกใส่ camber ก็โอเคแล้วนะปรับ camber นี่ใส่เพิ่ม sway bar หน้าหลัง
ต้องบอกด้วยว่ารถบางคนไม่เข้าใจเทสลาว่ามันไม่มีตัวปรับ camber ไม่มีคือหลาย
ใช่ camber ปรับไม่ได้
ๆ อย่างมันไม่มีเหมือนรถ
ใช่เนี่ยถึงบอกที่เมื่อกี้พูดตั้งแต่ต้นคลิปละเทสลามันปรับ
สันดาป
camber ไม่ได้นี่คือข้อเสียของเทสลา แต่จริงๆข้อเสียเทสลาจริงนะปรับได้แค่ toe นี่คือสิ่งที่แบบน่าเกลียดมากอะปรับ camber ไม่ได้ ต้องเรียกทุเรศจริงๆก็ต้องซื้อมาใส่เนาะ ก็ใส่แล้วปรับได้แล้วทีนี้ไม่พอนะฮะ
ไม่พอไงไม่พอ
เจ้าของบอกไม่พอขออีกขออัดอีกยัดอีกยัดของอีกเข้าไปจัดให้อยากยัดก็จัดให้นะฮะ
เหลือข้างหน้าอีก
ฮะ
เหลือข้างหน้าอีก
เหล็ก camber หน้าอีกจะเอาอีกเหรอ ถามช่างผมยัง
ก็ได้ถ้าลูกค้าใส่ก็ใส่ได้อยู่
เอาแล้วโอเค
ใส่ได้แหละแต่ว่าต้องก็เซตใหม่อีกอ่ะ
พูดแล้วนะ
ก็ต้องตั้งหาใหม่
อันนี้พูดแล้วนะ
คันนี้เป็นเหมือนรถ
เดี๋ยว
รถคุณครูหมดแล้ว
เฮ้ย รถพี่เหลือคันนึงแล้วยังไม่ได้ใส่นะ
ก็ใช่ไงคันนี้เป็นรถคุณครูไง
เดี๋ยวแต่ละพี่นะ camber อ่ะ เห็นไหมเฮ้ยแต่ผ่านแบบ
โอ้จริงจริงจริง
คือทึ่งในเรื่องที่แบบว่าเฮ้ยมันอยู่แบบ อยู่จริงอ่ะ แล้วมันก็ไม่ได้แข็ง
อ่า
นะ
ใช่ไม่ได้แข็ง
มันไม่ได้รู้สึกว่าแบบมันอยู่แต่มันแข็งไอ้อย่างนั้นนะเข้าใจเราเหมือนรถแข็งที่มันแข็งแข็งหน่อยอันนี้ก็ไม่ได้แข็งนะก็นุ่มนุ่มเหมือนเดิมอ่ะ
อ่า อ่า
แต่เราปรับใหม่หมดเลยไงเราก็ปรับ strut ใหม่อีกรอบนึงแต่มันนุ่มแบบมันเหมือนนุ่มแล้วมันเอาอยู่เฮ้ยมัน ลงตัวว่ะถือว่าลงตัว
คือถ้าความเร็วพี่เอขับอยู่ประมาณนี้ถูกป่ะ
อืม
ประมาณถ้าเกิด พี่ขับในเมืองนะขับในเมือง
อืม ภายในเมืองเป็นหลัก
ก็สบายอ่ะมันก็แบบไม่ได้
ก็คือเนี่ย ถ้าคนขับอ่ะพี่จะรู้สึกดีกว่านี้ คือตอนนี้พี่เอเป็นคนนั่งอยู่เป็นคนโดยสาร
ใช่ อืม
เฮ้ยคือนั่งก็ไม่ได้แย่นะ
ครับ
อ่า
เอาจริงนั่งก็ไม่ได้แย่นะ
เนี่ยผมลองเก็บพวก
เห็นไหม เก็บหลุมนะ
สีรอยต่อถนนอะไรอย่างเงี้ยรอย
เก็บหลุมให้
เนี่ยพอนั่งเนี่ยอย่างเงี้ยคือปกติอะมันต้องแบบเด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 
อ๋อ
ไหมไม่แย่นะเห็นไหม
ไม่แย่ไม่แย่
เฮ้ยผิดคาดตอนแรกนึกว่าใส่ sway bar ต้องแข็งแบบแข็งกว่านี้ นะเหอะแต่มันไม่หรอกด้วยความที่ว่าเราไม่ได้ใส่ใน สปริงเดิมโช้คเดิมอะเนาะ
มันต้องหา
อันนั้นมันปรับไม่ได้ไงอันนี้มันปรับได้ไงพอปรับได้พอใส่เข้ามาแข็งแล้วก็ปรับให้นุ่มลง แต่แบบมันได้ feel ทุกอย่างไงทั้งนุ่มทั้งอยู่ นี่มันเกินคาดอ่ะอันนี้เกินคาดจริงเกินคาดจริง เฮ้ยเจ๋งเจ๋งผ่านผ่านผ่าน
เนี่ยถ้าไปเป็นด้วยความเร็วนะความพวกรอยเนี่ยมันจะนิ่งนิ่งกว่าแบบนิ่งกว่าต่ำๆแบบ
เออ ไม่แต่ต่ำก็ไม่ได้กระแทกแบบ นั่นนะพี่ว่าอันนี้ไม่ต่างรถพี่นะ
ใช่ใช่ใช่
รถพี่ที่เซ็ตนุ่มแล้วก็ถือว่าโอเค
อันนี้ล้อเท่าไหร่นะรถพี่ล้อ
เท่ากันเท่าพี่20
20
แต่ ล้อหลัง 10.5นะ
แต่หลังหลังแต่หลัง285นะอันนี้เขาใส่สเปคแบบใหญ่ เฮ้ยแต่ work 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 อันนี้ผ่านผ่าน เอาเหอะผ่านละ <laughs> เดี๋ยวนะขากลับน่าจะเหยียบเต็มที่ใช่ไหมในดูทรงละ
ก็ชาร์จแบตมาแล้วเฮ้ยอยู่ขึ้นนี่ไง
ไม่ได้รถติด อ๋ออยู่นู่นเหรอ
ขึ้นนี่เลย
อ๋อ
ขึ้นนี่เลยใช่ไหมขึ้นมาทางด่วน
ขึ้นเลย
ชาร์จแบตมารอแล้วนะฮะอันนี้บอกชาร์จแบตมารอแล้วรอซัดเต็มที่ซัดจนขากลับบ้านแล้ว รู้เรื่องบอกเลยรู้เรื่อง เอ๊ะหรือซัดไปให้ร้านนั่งศูนย์เนี่ย <laughs> ไม่ใช่เหรอโอเคเดี๋ยวพี่เขาบอกเอ้ยอะไรก็ไม่
เออหรือ
เดี๋ยวจริงเลยเนี่ย
โทรหาเขาก่อนโทรหาเขาก่อนอยู่ก็ไม่รู้นะ
อยู่วันนี้อยู่เขาหยุดวันพุธ
อ๋อ
แหละ
เอาถ้าพรุ่งนี้ไม่ได้พี่พรุ่งนี้วันพุธพรุ่งนี้ไปไม่ได้แล้วพรุ่งนี้เขาหยุดพรุ่งนี้เขาหยุดอ่ะถ้าไม่ไปนะ
ตามนะ พรุ่งนี้ไปไม่ได้นะ อ้าว อย่าพูดอย่างนี้นะไปจริงนะเดี๋ยวไปเดี๋ยวคอยดูเดี๋ยวส่งไลน์มาอยู่ร้านนั่งสุดแล้ว <laughs> มั่นใจเลยมั่นใจจริงๆอันนี้
พรุ่งนี้หยุดด้วย
ใช่ โอเคปิดคลิปเท่านี้ครับผมก็ใครอยากใส่ hard race นะเพิ่ม up step ความมันนะฮะบอกเลยว่าอยู่แน่นมากๆฮะอยากใส่ก็ติดต่อมาได้ครับผม
Subscribe to my channel.